สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง
สวัสดีจ้า
Guide Poo นะคะ ตอนนี้นะโชคดีมาก
เออ เออ
อาจารย์ Badi Maa นะคะปกติเนี่ยอาจารย์เนี่ยจะอยู่ที่ประเทศอินเดีย แล้วก็ดังมากเป็นเซเลบเป็นอาจารย์ที่แบบว่าที่อินเดียเนี่ยต้องรู้จักนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าตอนนี้อาจารย์มาที่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นปูโชคดีมากๆวันนี้ล็อกตัวอาจารย์ไว้เลย <laughs> ต้องมานั่งคุยกับเพื่อนๆปูในคลิปนี้เลยเพราะว่าตอนนี้มันมีกระแสดังมากเลยค่ะเพื่อนๆในเรื่องของ
เออเออเออได้
คนตื่นธรรมนะคะ ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะ แต่ว่าของเราเป็นตื่นอะไรดีอาจารย์ คนตื่นอะไรดี
เราต้องใช้ว่าคำว่าตื่นรู้ ตื่นรู้ในธรรม
ตื่นเที่ยงได้ไหม
อ่า
ตื่น
ไม่ได้ ตื่นเที่ยงก็สายไปใช่ปะตีสองตีสามตีสี่นี่กำลังดีนะ
<laughs> อันนั้นตื่นดึกตื่นดึกโอเค
เออ อันนั้นตื่นดึกอย่าลืมนะมนุษย์สองซิมซิมหนึ่งซิมสองใช้ได้หมดเออ
เดี๋ยวคลิปนี้อาจารย์เล่าให้ฟังเลยนะคะ
อ่า
เพราะว่าอาจารย์เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้มากๆก่อนอื่นเลยอาจารย์
อ่า อ่า
เขาเรียกกันว่าตอนนี้ที่เป็นแบบโอ้โห Talk of Town เลยก็คือการขโมยดวง โอ้อยากจะรู้ว่าการขโมยดวงนี่มันมีจริงหรือเปล่าคะอาจารย์
อืม จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกุศโลบายเนาะแต่อาจารย์ก็เชื่อว่าสามารถทำได้ไม่ทำไม่ได้แต่ถามว่าทำไมถึงทำได้
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
เพราะคนเราเวลาจิตมันตกก็หมายถึงดวงตก
อ่ะ อ่า
ดวงตก มันมีทั้งสองกรณีดวงตกกับดวงล้น
อ๋อ
ดวงล้นนี่คือว่า คือหน้าสดใสหมด
ค่ะ
แบบชีวิตความเป็นอยู่หรูสบายหมดเลยแต่ทำไมฉันถึงยังไม่อิ่ม
ค่ะ อ่า
มันเหมือนค้นหาอะไรที่ตรงนี้แหละที่การที่จะโดนขโมยดวงได้
อ๋อ
เขาเรียกว่าดวงล้น
อ๋อ
ดวงล้นเนี่ยต้องถ่ายแล้ว
ค่ะ
แต่ถ่ายเรื่องที่หนึ่ง คนที่จะถ่ายให้ซึ่งกันและกันได้คนนั้นต้องมีชนสา
อ่า
สภาวะเป็นระดับเดียวกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายก็ได้ถ่ายได้หมด
ค่ะ ค่ะ
แต่การถ่ายเนี่ยอยู่ต้องความเต็มใจของผู้ที่เป็นเจ้าของดวงด้วย
อ๋อ
มันไม่ได้ปุ๊บปุ๊บจะมาถ่ายกันได้ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะนี่เขาเรียกว่าเขาจะใช้คำว่าขโมยดวงก็ไม่ได้
ค่ะ อืม
ต้องเป็นความสมยอมทั้งสองฝ่าย
อ๋อก็คือว่าถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าเราทำบุญเยอะมากเกินไปแล้วเราไม่ค่อยจะสบายร่างกาย
อืมอืม
ไม่สบายจิตใจเลยมันกระอักกระอ่วมมันคือบุญล้น
อ่า บุญที่มันล้น
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็
คราวนี้เหมือนปูเนี่ยเหมือนปูความรู้สึกว่าวันเนี้ย
ค่ะ
ปูได้ไปทำบุญชนิดนี้มาได้ไปถวายสังฆทานได้ไปงานบุญวันนี้ตั้งแต่เช้ายันค่ำทำไมฉันก็ทำถึงสุดแล้วทำไมถึงฉันยังไม่
ค่ะ ค่ะ
happy กับบุญนั้นเลย
อ่า
ทำไมล่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกบุญที่มันเกิน limit
อืม
มันใช้เกิน
อ
มันทำเกิน
ืมค่ะ
วันนั้นเจอใครถ้าปูไปเจอใครก็แล้วแต่ปูมีความรู้สึกว่า วันนี้ทำไมเราจะอยากที่จะแบ่งบุญให้คนนี้จังเลย
อืม
บุญก็เปิด
เหมือนคนที่เขาสร้างพระประธานใหญ่ๆ
ใช่
ทำไมถึงจะต้องมีเจ้าภาพใหญ่แล้วก็จะต้องมีเจ้าภาพร่วมเพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่อันนี้ถูกต้อง
อ๋อ
บุญเนี่ยมันมีสองกรณีกรณีคือหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อเราเป็นต้นบุญเรารับบุญชนิดไหมบุญสร้างพระประธานแล้วกันเรารับ
ค่ะ อ่า
ที่จะเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
เขาก็อาจจะเป็นขอเงินก้อนแรก
ใช่
ที่จะร่วมที่จะทำและให้คนอื่นมาร่วมกัน
ค่ะ ใช่ใช่
และจะมีบุญอีกกองหนึ่งคนที่จะมาปิดท้าย
อ่าสมทบ
สมทบ
อืม
สมทบนี่แหละคือสำคัญ อันสมทบเนี่ยเขาจะต่อยอดจะขโมยดวงเบอร์หนึ่งได้ทันที
อืม อ๋อ
บุญคนเนี้ย
คือแชร์ได้บุญร่วมกัน
มันจะแชร์ เขาเรียกต้นกับท้ายมันจะแชร์กันพอดีตรงกลางไม่เกี่ยว
อืม อ๋อ
ตรงกลางไม่เกี่ยว
ค่ะค่ะ
นี่คือวิธีการขโมยดวง
แต่ว่าไอ้ขโมยดวง
แต่ต้องเต็มใจ
เต็มใจ
เต็มใจต้องเป็นความเต็มใจ
ใช่เพราะคือเขาแชร์บุญ
เขาแชร์บุญกัน
แต่กรณีที่แบบว่าอยู่ดีๆไปทำพิธีกรรมแล้วก็เจอมนต์ดำอะอาจารย์อย่างเงี้ยเขาสามารถขโมยดวงได้ไหมอะเราเข้าประเด็นนี้ดีกว่า
อ๋อ ถามว่าอันนี้เราถ้าเครือข่ายคำว่ามนต์ดำ
ค่ะ
เขาเรียกว่าใช้อวิชชา
อ่า
อวิชชาเนี่ยจะใช้ได้ กับบางกรณี
อ๋อ
บางกรณีไม่ได้ใช้ได้กับทุกคน
ค่ะ
เวลาคนคนนั้นเขาดวงสูงมากคุณจะใช้อวิชชาขโมยดวงเข้ามา
อืม ค่ะ
ข้างในเขาก็มีเทวดาคุ้มครองของเขา
อ่า
เทวดาเขาเรียกว่าพ่อซื้อพ่อเกิดแม่เกิดที่เขาอยู่บนฟากฟ้าเขาก็จะปกปักรักษาคุ้มดวงชะตาของเขา
ค่ะ อืม
เทพเจ้าประจำปีเกิดเดือนเกิดและวันเกิด
ค่ะ อืม อ่า
และเวลาตกฟากอีก
อ่านี่สำคัญ
เขาจะรักษาดวงของเขาไว้เอง
อ๋อ
ตราบใดก็คุณต้องจะปูต้องเข้าใจว่าดวงคนก็เหมือนเปลวเทียน
ค่ะ
คุณจะขโมยคุณจะไปหยิบความร้อนเข้ามาเหรอ
อ่า ไม่ได้
มันเป็นดวงชะตาชีวิตของเขาถูกต้องไหม
ใช่ใช่ ค่ะ
อันนี้ต่างหากแต่ถ้าคุณมีเวลาตกฟากเวลาเกิดชะตาที่มันตรงกันเป๊ะเหมือนเอาเข็มไปเจาะได้
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ได้ไปแค่นิดเดียว
อืมไม่สามารถที่จะทำให้มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนแปลงกิริยาอยากจะกินเนื้อดิบๆตอนตีหนึ่งตีสองอย่างนี้ทุกวัน
ตัว อันนี้เขาเรียกว่าใส่คุณใส่ใส่
อืม
เมื่อไม่กี่วันนี้อาจารย์ได้เจอเรื่องเหตุการณ์ประหลาด
ค่ะ
ซึ่งโดยปกติคนทั่วไปเนี่ยเวลาเขาจะอาบน้ำมนต์นะปู่เข้าใจไหมว่ามันเป็นตัวศรัทธาและความเชื่อเฉพาะบุคคล
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราจะต้องอาบน้ำมนต์ให้ใครบางคนเนี่ย
อ่า
มันต้องมีการสวดมนต์ภาวนาและการเจริญสมาธิเพื่อตรวจสอบดวงชะตาของคนนี้ก่อน
ค่ะ อ่าใช่
ว่าเราอ่ะจะอาบน้ำมนต์ให้เขาได้ไหม
ค่ะ
เทวดาองค์ที่ประจำรักษาดวงปีเกิดคนนั้นเขาจะต้องมาแจ้งเรา
ค่ะ
นี่คือวิชาที่กสิณภาวนานะ
อ
เมื่อืทำถึงขั้นหนึ่งเราสามารถตอบโจทย์ได้นี่มันรู้ได้เฉพาะตัวตน
ม อืม อืม
เราไม่สามารถก็ที่อาจารย์เคยบอกปู ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เห็นแก่ตัวที่สุด
อ้าวทำไมอาจารย์
ต้องฟังแล้ว
อ่า
เป็นศาสนาใครทำใครได้ใครกินใครอิ่มเห็นแก่ตัวไหม
อ่าถูกต้องทุก
มันแบ่งปันกันไม่ได้
ใช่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 
แบ่งปันเอาคุณร่วมบุญได้
อ่าค่ะ
แต่จะให้บุญกับคุณให้ตรงไหนอะ
อื ม
ให้ไม่ได้ปูอ้าปากสิจะยื่นบุญให้ไม่ได้ต้องบอกโอเคบูโอเอามือมานะอาจารย์แบงค์อนุโมทนาบุญด้วยกันนั่นนี่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะอนุโมทนาอ่ะอย่างนี้คือได้อ๋อ
แต่ไม่ใช่ว่า ก็บอกแล้วพระพุทธองค์ท่านบอก
ใครทำใครได้
ได้ใครกินใครอิ่ม
อืมใช่ใช่ค่ะ
วิปัสสนากรรมฐานก็เหมือนกันการเจริญ ศีลสมาธิและปัญญา
ค่ะ
ทุกคนเขามาถามอาจารย์หมด ฉันไม่เคยเห็นอาจารย์สวดมนต์ภาวนาเลยอ๋อฉันเลยตรงนั้นมาแล้วจ้ะ
<laughs> อ่า
คุณรู้ไหมฉันเป็นใคร คุณรู้แต่ภาพนอกแต่คุณไม่เห็นภาพใน
ค่ะ
ไม่มีใครเขาเอาในสิ่งที่ตัวเองเป็นมาโฆษณา present ไม่ใช่อาจารย์ไม่ได้ present
ถูกต้องถูกต้อง
แต่เมื่อคุณอยากรู้ว่าฉันเป็นใครคุณหลับตาคุณ
อืม
ปิดหูปิดตาแล้วก็เปิดใจคุณจะรู้ว่าฉันน่ะเป็นใคร ทำไมฉันต้องพูด
ค่ะ
ไม่จำเป็น พูดไปก็ห้าวว่าสร้างกระแส marketing อีก
ค่ะ อ่า
หาเงินอีก
ใช่ใช่ใช่
สร้างภาพอีก
เดี๋ยวนี้ยิ่งคนชอบคิดไปในเรื่องของสายมูทำพิธีกรรมหาเงินใช้จ่ายเงินประมาณนี้
ใช่ไหม ใช่ ปูโดยสรุปแล้วก็โดยองค์รวมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะสายมูพามูที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าตัวเราไม่เชื่อและไม่ศรัทธา
ค่ะ
ตรงนั้นก็ไม่เกิดผล
อืม ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าวัดกอทุกคนจะเฮไปวัดกอจะสำเร็จผลหมดไม่ใช่
อืม
บางคนเขาถูกโฉลกตรงนั้นแค่ไม่กี่คน
ถูกถูกค่ะ
เขาก็สำเร็จ
อ่า
บางคนไปวัดขอ
ค่ะ
ไอ้คนมาวัดกอสำเร็จวัดกอมาวัดขอก็ไม่สำเร็จ
อ่า
เหมือนเปาะแห่งกรรม
ค่ะอื
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 เปาะ
ม ค่ะ
ปูก็ไปหาคนนี้อาจารย์คะหนูมีกรรมอะไรทำไมปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาบอกอ๋อทำบุญตรงนี้นี้เปาะที่หนึ่งมันก็หลุดสองมันยังไม่หลุดอ่ะ
ค่ะ อ่า
มันก็ยังมีอีก
ใช่
จนกระทั่งคุณไปอาทิตย์สองแกะอีก3 4 5 6 7 8 9จนกระทั่งปูไปเจอเด็ก
ค่ะ
เด็กแค่พี่ทำบุญกับหนูหน่อยสิแล้วพี่จะโชคดี
อ่า อืม
ปูทำบุญกับเด็กคนสุดท้ายปูไปหยิบลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ก็นี่ไง
มันหลุดเปาะสุดท้ายพอดีแต่ปูก็จะลืมจำคนที่แก้กรรมเปาะหนึ่งเปาะสองเปาะสามเปาะสี่เปาะห้า
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ลืมหมดไปคิดว่าคนสุดท้ายช่วยเรา
ไปได้คนสุดท้ายไปได้คนสุดท้ายแล้วก็คิดว่าคนสุดท้ายนี่แหละที่ถูกโฉลกกับเรา
ถูกต้องไหม ก็เหมือนอาจารย์แต่ก่อนเนี้ยคนมาถวายทีวี
อืม ค่ะ
ทีวี41นิ้ว
อืม
มาถวายให้ที่บ้านเขาก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็มองว่าทีวีเนี้ย มันเป็นโลกแห่งมายา
อืม
ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ แต่ความรู้สึกว่า เราจะไปให้ผู้ทรงศีลดีกว่า
อ๋อ
เรารู้สึกว่าได้บุญต่อผู้ที่เป็นเจ้าภาพเขาก็ได้บุญด้วย
อื
เราก็ขอเอาถวาย41นิ้วเนี่ยเขียนชื่อก็ไปถวายแทน
ม ค่ะ
แล้วเราบอกกับบุญเนี้ย โยมคนนี้เขามาถวายให้โยมแต่โยมมองแล้วปุ๊บเนี่ยโยมจะติด
อืม
เขาเรียกว่าภาพยนตร์ตอนภาพอะไรก็แล้วแต่ทำให้โยมนี่เกิดทุกข์มันไปหลงภาพแห่งมายา
ซีรีส์ อืม ค่ะ
โยมก็ถวายให้พระอาจารย์ดีกว่า
อ่า
และโยมได้มันหลุดลงนะเอ้า กลายเป็นว่าโยมมาถวายให้พระให้ติดร่มออกไม่ใช่พระอาจารย์ โยมจะได้คิดว่าตรงเนี้ยผู้ที่จะถ่ายทอด เขาเรียกแก้กรรมของคนคนนั้นได้และเขาให้หลุดจากโลกมายาได้ก็พระอาจารย์ไงเพราะอาจารย์แผ่เมตตาได้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เจริญมนต์แต่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราอยู่แค่ศีลห้าเราเป็นฆราวาส
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะพาเขาทำก็ไม่ได้อันนี้เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์
อ๋อ
บางกรณี
ต้องให้มันถูกจุด
ให้ถูกจุด
ใช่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 
แล้วเราก็ต้องคิดอีกว่าแล้วเราก็เอามาบอกเขาอ๋อโทรทัศน์ของคุณเนาะที่มาให้อาจารย์นะอาจารย์ขอบคุณมากแต่อาจารย์คิดว่าอาจารย์ไม่ได้ใช้
อืม อืม อืม
เพราะอาจารย์ไปไปมามาไม่เคยดูทีวีแต่ดูแต่ในมือถือได้
อืม อืม
แต่จะดูในสิ่งที่มันมีสาระ
ค่ะ
นะอาจารย์ก็เลยเอาทีวีเนี้ยไปถวายพระอาจารย์เอ้า แล้วหนูอาจารย์เขาก็รับแล้วก็แผ่ทำบุญน้องปุ๊บแล้วอาจารย์ก็เอาไปให้โครงการเด็ก
อ่า อื
ของคุณก็ได้เอามา
มเห็นไหมได้หมด
พระท่านไม่ได้เอาไว้
ใช่ เขาก็ไปทำบุญต่อ
ท่านก็ให้ ไปบริจาค
อ่า
อันนี้ปูก็ต้องคิดว่าบางสิ่งบางอย่างมันมีกุศโลบายด้วยเหตุและผลของมัน
ค่ะ
นะแล้วมีอะไรสงสัยอีกเปล่า
แหม ตอนนี้คือแบบเรื่องนี้มันร้อนแรงอยู่แล้วนะอาจารย์
อ่ะครับ
ถ้าเราแบบบอกเขาไปว่าในมุมมองของเราเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าอาจารย์อยู่ที่อินเดียด้วยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆส่วนหมอดูหรือหมอทำพิธีกรรมโหรต่างๆในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ตอนนี้เขาก็ออกมาแชร์ความคิดเห็นของเขาและส่วนเนี่ยอาจารย์อยู่ที่อินเดียอาจารย์มองว่าแบบ
ใช่
เวรและกรรมกฎแห่งกรรมอะไรพวกนี้มีจริงหรือเปล่าอาจารย์
อ๋อถ้า จากที่อาจารย์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็มากสิ่งที่ทุกคนพูดมาเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์ ก้าวข้ามมาแล้ว
อืม
ทุกสิ่งอย่างที่เมื่อไม่นานเนี่ยอาจารย์กลับมาที่ประเทศไทย
ค่ะ
เขาก็มีเรื่องของเพศที่สามกำลังแรง
ค่ะ ค่ะ
เขาก็อยากเชิญอาจารย์ไปพูดเรื่องเพศที่สามเนาะ
อ๋อ
เราเพศที่สามปุ๊บเราก็พูดตรงๆเลยว่า เราก็เข้าใจ
อืม
แต่เรารู้สึกเราจะไปพูดในฐานะอะไรในเมื่อเราเป็นบุคคลที่ไร้เพศไปแล้ว
อืม
ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่เด็กสามารถพูดได้ทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเอาคำนี้ไปออกสื่อได้อย่างไร
อืมเข้าใจ
อาโปเข้าใจไหม เราก็ต้องมีปัญญาในการที่จะออก
ค่ะ
เราก็เลยบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศผู้หญิงเพศผู้ชายหรือไร้เพศยังไงก็แล้วแต่
ค่ะ
คุณจงภูมิใจในสิ่งที่คุณได้รับจากสวรรค์
อ๋อ
พระเจ้าประทานให้คุณมาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิง ตัวเป็นผู้หญิงแต่ใจเป็นผู้ชายหรือใจตัวเป็นผู้ชายแต่ใจเป็นผู้หญิงทุกอย่างคือสวรรค์เบื้องบนให้เรามาจงใช้ประโยชน์ในชุดนั้นสวรรค์ให้พรสวรรค์
อืม ค่ะ
ให้เรามาใช้ สังเกตไหม บุคคลที่เพศที่สามมีความสามารถพิเศษ
โอ้เรื่องจริง
เกือบทุกคน
และหาเงินเก่งมากด้วย
หาเงินเก่งมากแต่บางกลุ่มไม่สามารถ
<laughs> เออ
กักเก็บเงินตรงนั้นไม่ได้
อ๋อ
เพราะว่าเขาได้พรสวรรค์ที่มันล้นเกินไป
อืมค่ะ
เป็นอัจฉริยะทุกเรื่องก็มีแต่เขาไม่แบ่งปันออกไป
ใช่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  อ๋อ
อาจารย์เคยอยู่ตรงนั้นอาจารย์เข้าใจนะแต่อาจารย์จะไม่ประณามอาจารย์กลับสรรเสริญคนกลุ่มนี้
ค่ะ ค่ะ
และทุกๆกลุ่ม
ค่ะ
ที่มีความรู้สึกว่าแต่จงภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น
ค่ะ
แล้วจงตั้ง ฝัน
อืม
ว่าตัวเองอยากทำอะไรในวันข้างหน้า
อ
ทำตรืงนั้นให้สำเร็จนี่คือพรจากพระเจ้าเบื้องบนให้คุณมา
ม อือหือ โอ้โหสุดยอดเลยอาจารย์
นะหนึ่งเรื่อง
อ่า
แล้วก็สอง ทุกคนก็จะถามว่าอาจารย์ไปอยู่อินเดียอยู่ได้ไง
โอ้
อยู่ได้ ตรงที่ที่วุ่นวายที่สุดคือที่ที่อาจารย์ปลอดภัยที่สุด
อืม
เขาวุ่นวายแต่เรื่องของเขาเขาทุกข์แต่เรื่องเขา
ค่ะ
ปูเข้าใจไหมเวลาจะไปหาใครขอคำปรึกษาจากใครก็แล้วแต่
ค่ะ
เราทุกข์ใจจะขาด
ค่ะ
มึงอะทุกข์ของมึงเรื่องนิดเดียวแต่ทุกข์กูใหญ่กว่ามึง
อืม อืม
นี่คือเหตุแห่งความเป็นจริง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณคิดว่าทุกข์ของคุณมันใหญ่ ฉันก็ใหญ่กว่าคุณไม่มีใครทุกข์ใหญ่ตราบใดที่คนนั้นยังไม่ประสบกับความทุกข์เช่นนั้น
อืม อืมจริง
ปัญญาเท่านั้นที่สามารถแก้ไขปัญหาได้
ค่ะ อืม
เขาถึงบอกหลักสูตรของศาสนาพุทธ
ค่ะ
ศีลสมาธิและปัญญา
อืม
เข้าสู่อารมณ์แห่งกรรมฐานแล้วจะนิ่งและจะเข้าใจคำว่าพุทธะ
อืม อ่า
โดยแท้จริง
โอ้โห
สิ่งที่อาจารย์อยู่ตรงนั้นเนาะ
อาจารย์เนี่ยอยู่ทั้งเมืองพุทธคยาแล้วก็พาราณสีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะคะมีบ้านทั้งสองที่เลยแล้วก็วุ่นวายวุ่นวาย <laughs> โดยเฉพาะพาราณสีทั้งเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆรู้ไงคือเป็นเมืองที่แบบว่าโอ้โห number one เลยนะคะมากมายไปหมดแต่อาจารย์ก็อยู่ตรงจุดนั้น
แต่ชอบ
อืม
เรารู้สึกว่ามีคนเรียกร้องทำไมอาจารย์ถึงไม่กลับมาที่ประเทศไทย
ค่ะ
บอกว่า เราก็อยากกลับนะ
อืม
แต่ด้วยความเป็นจริงของคนเนี่ยดวงชะตาต้องไปตรงไหน
อ่า
แล้วโดยเฉพาะบางครั้งคนเราภาษาเดียวกันก็พูดกันก็ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
แต่เรากลับไปอยู่ในประเทศที่มันดวงชะตามันหนุนเรา
ค่ะ ค่ะ
ต่างชาติต่างภาษาแต่เรากลับคุยและรู้เรื่องเขาเข้าใจเราเราเข้าใจเขา
ค่ะ อืม
เราเลยบอกว่าพื้นที่ของเราเนี่ยเรารู้แล้วเราเป็นใครแล้วเราจะต้องอยู่ตรงไหน
อืม
แล้วเราจะต้องทำตัวอย่างไร
อ่า
ในพื้นที่ตรงนั้นในชีวิตแต่ละวัน Badi Maa ต้องทำอะไรมากตื่นแต่ตีสองไปอาบน้ำคงคา
ค่ะ อ่า อ่า
อาบน้ำคงคาตีสามสวดมนต์มาตีสี่ตีห้าตีห้าก็ไปดื่มน้ำคงคา
อืม อืม
ล้างหน้าด้วยน้ำคงคาทำให้หน้าเด้ง
หน้าเด้ง <laughs> หน้าเด้งไหมเพื่อนๆอ่า
<laughs> ไม่ต้อง นะ บางวันปูบอกอาจารย์คะวันนี้ทำไมอาจารย์ไม่สวยเลยเดี๋ยวสักพักสิ
อ่า
ขอเปลี่ยนโฉมก่อนขอน้ำคงคามาแตะแก้มนิดนึง
เออไม่ต้องโบท็อกใช่ไหมอาจารย์
ไม่ต้องโบท็อกไม่ต้องเลย
อ่า แม่น้ำคงคา
นะ แม่น้ำคงคา
เออ
กินหรูอยู่สบายสไตล์ของเรา
อ่าค่ะ
อยากทำอะไรอยากเป็นอะไร ในโลกของเรามันก็จะมีความสุข
อ่าอยู่แบบมีความสุขจริงๆ
อยู่แบบมีความสุขแต่ถามว่ากลับมาเมืองไทยมีทุกข์ไหมมีก็เหมือนคนอื่นแหละ
อืม ค่ะ
มีสภาวะในก่อนที่จะมาถึงวันนี้เราต้องมีภาระหลายๆแต่ทำไมจะต้องมาพูดในเมื่อพูดไปคนอื่นก็ช่วยเราไม่ได้
อืม ค่ะ
เราต้องช่วยเหลือตัวเราเอง
อืม
ถูกต้องไหม
ค่ะ
คนเรามันมีเงากรรมเฉพาะตัวบุคคลเดินไปตรงไหนก็แล้วแต่เงาก็ตามเราปูสังเกตไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครจะมาลบกรรมเราได้ไม่มีเราต้องทำด้วยตัวของเรา
อืมใช่ ใช่ตัวตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอันนี้ของจริง
วันถูกต้องไหม
ค่ะ
วันนี้เรามีความสุขกับการกินการอยู่การใช้ชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นมาไหม
อืมจริงจ้ะ
คนเราไม่เกิดสภาวะตรงนั้นไม่มีใครเข้าใจ
อืม
แต่มาณวันนี้จงทำความเข้าใจกับสิ่งที่ตัวเองต้องการดีกว่า
อืม
และโดยเฉพาะสภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบเช่นนี้
โอ้ใช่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 
จงรัดเข็มขัด1เส้น2เส้น3 เส้นเกือบ10เส้นถึงจะรัดอยู่
อืม <laughs> รัดให้แน่นจริงๆจริงๆอาจารย์แล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ไหมเนี่ยอาจารย์
รัดให้แน่น ถูกต้องไหม โอ้โห ตอนนี้ต้องเอาที่แน่ๆก่อนเนาะเอาเรื่องที่หนึ่งก่อน
อ่า อ่า
สกัดน้ำก่อนจะทำยังไง
อ๋ออ๋อใช่ค่ะ
ปูเห็นไหมตอนที่ปูไปประเทศอินเดียในช่วงก่อนเดือนกันยาเนี่ยช่วงน้ำขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากวันชาติของประเทศอินเดีย
ค่ะ
น้ำจะขึ้นขึ้นขึ้น
อืม
จากแม่น้ำคงคาสูงมา30เมตร
โอ้โห
30 เมตรเนี่ยนะเป็นน้ำที่มาจากเทือกเขาหิมาลัย
อืม
ตามความเชื่อของคนในประเทศอินเดียเขาเชื่อว่าแม่น้ำคงคาจะชำระล้างสิ่งต่างๆให้สะอาดบริสุทธิ์
ค่ะ อืม ค่ะ
ล้างออกไปหมดเลย
อืม
จนกระทั่งถึงเดือนนี้
ค่ะ
เดือนนี้คือเดือนตุลา
ตุลา
หลังจากกลางเดือนไปแล้วปุ๊บน้ำก็จะหายก็ยังเหลือดิน
อ๋อ
เหมือนที่เชียงใหม่กำลังพบเชียงรายเชียงใหม่
ใช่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 อาจารย์อืม
เห็นไหม ถ้าคนเราไม่เกิดแบบนี้จะไม่เข้าใจอาจารย์อยู่อินเดียเห็น
อืม อืม
น้ำเนี่ยท่วมจนเราไม่เล่นแล้วน้ำมันขุ่นคากเลยเราก็เลยถามพวกคนอินเดียจริงๆว่าอุ๊ยน้ำแบบนี้คุณกล้าอาบเหรอ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็บอกก็อาบได้
อืม
คำว่าน้ำเนี่ยคำว่าแม่เนี่ยไม่มีแม่คนไหนทำลายลูกได้
อ
เราก็ทำตามเขา
ืมอืม
ทาหน้าดื่มแต่ก็ไม่เป็นไร
อ่าก็ยังแข็งแรงปกติอ่า
แต่ ก็ยังแข็งแรงปกติแต่เราไม่ได้เอาไปตรวจสอบว่ามีเชื้อไหมเราไม่คิด
อ่าเราไม่ต้องไปตรวจใช่ใช่
เขากินได้เราก็กินได้ ไม่ตรวจ
เข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตามไปเลยเออตามวัฒนธรรม
ใช่ ถูกต้องแต่ที่อาจารย์เห็น
ค่ะ
ว่าถึงน้ำลด
ค่ะ
ฟาร์มดินหลากหลายเนี่ย
อืม
ทุกคนก็มาชำระล้างให้มันสะอาด
ใช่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 
เราเห็นอันนี้เริ่มแล้ว
อ่า
ฟาร์มสะอาดล้างพื้นจนหมดแล้วดินเดินก็หมด
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้น้ำก็สีเขียวก็จะขึ้นแล้ว
อื
หลังจากเดือนน่าจะเดือนธันวาเนี่ยจะเป็นสีเขียวมรกตมาแล้วจะเป็นสีเขียวมรกตนกนางงจะมาเต็มไปหมด
ม ค่ะ อื ม ค่ะค่ะค่ะ
ชั่วโมงนั้นคือเป็นชั่วโมงของ high season ของทัวร์นักท่องเที่ยวจะไป
อ่า
นะ หนึ่งช่วงแรกก็ 3-4 เดือนแรกจะเป็นสีเขียวมรกต
ค่ะ
นะและช่วง4 เดือนที่2เนี่ยจะเป็นสีออกไพลิน
ค่ะ
สีฟ้า
อืม
เลยจะไพลินเลือกคราวนี้จะเริ่มน้ำนมอีกแล้วจะล้างอีกแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะส่งภาพ3สีไปให้ดู
อ่า
เริ่มจากสีเขียวมรกตอาจารย์ไม่ได้แต่งรูป
ค่ะ ค่ะ
แต่อาศัยว่าตัวเองอยู่เป็นปีๆอาจารย์คอยสังเกต
ค่ะ บ้านอาจารย์อยู่ใกล้กับท่าน้ำเลยค่ะเพื่อนๆเออติดเลยติดเลยติดเลยไปมาแล้วนอนมาแล้วด้วยเออ
ติดเลย ติดเลยติดเลย ไม่โปต้องถามคุณเคยไหมอาบน้ำโผล่ขึ้นมาเห็นศพลอยอ่ะ
โอ้อย่างนั้นแหละ
เป็นอย่างนั้นเลยเนาะแล้วบางทีเล่นไปเล่นมาขาในน้ำเขี่ยไปเขี่ยมากระดูกนี่หว่า
โอ้ย เดี๋ยวมัน
แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่
เออ ค่ะมันคืออะไรอาจารย์
เราคิดไปเองเรามโน
อ๋อ
หยิบขึ้นมาคือไม้
อืม อ๋อ
ไม่มี
เนี่ยจิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่ง
ไม่เคยเจอจิตมันปรุงแต่ง คือคิดไง
เออ
มันคิด
เออ
ก็ถึงบอกว่าบางเรื่องเนี่ยเขาเรียกว่าแดนดินถิ่นพระเจ้านำเข้าเฝ้าพระศาสดา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นทริปนี้เป็นทริปพิเศษเนาะเป็นการบอกและก็เชิญชวน
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ทุกท่านไปพิสูจน์ธรรมที่ประเทศอินเดีย
เปิดใจแล้วลองไปอินเดียดู
เปิดใจลองไปอินเดียแต่ต้องไปลักษณะกินหรูอยู่สบายไปแล้วมี
อืม หนู สไตล์อาจารย์ Badi Maa
บาดีมา
<laughs> วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สาธุ